อ่ะสรุปสอบของมงนะลูกเนาะ หนึ่งอ่าลักษณะของการใช้คำเชื่อมครูสรุปตามชีตของเราเลยนะคำเชื่อมที่พวกเราจะเจอหรือพวกสิ่งที่เอามาเชื่อมกันเนี่ยเราจะเจอสองประเภทด้วยกันนะจ๊ะลูกหนึ่งเอามาเชื่อมสิ่งเล็กๆเข้าด้วยกันครูใช้ว่าสิ่งเล็กๆในชีตของเราใช้เป็นคำว่า item นะจ๊ะลูก item หรือสิ่งเล็กๆของเราเป็นอะไรบ้างหนึ่งเป็นคำนามได้ สองเป็น verb ได้สามเป็น gerund ได้คือเป็น ing ซึ่งค่าก็ใกล้เคียงกับคำนาม สี่เป็น adjective ห้าเป็น adverb แบบที่สองที่มันเอามาเชื่อมกันได้อีกนะจ๊ะลูก คือมันเองยังสามารถไปเชื่อมประโยคได้ ส่วนใหญ่ถ้าเราเจอคำเชื่อมไปเชื่อมประโยคเนี่ยเราก็มักจะเจอโครงสร้างของประโยคที่เรียกว่าประโยคความรวมนะจ๊ะลูกประโยคความรวมเราก็จะเจอประโยคที่หนึ่งทุกครั้งที่ครูพูดถึงประโยคต้องประกอบด้วย subject กับ verb ประโยคที่หนึ่งแล้วก็เป็น conjunction แล้วก็เป็นประโยคที่สองแล้วค่อยเป็น full stop นะสองประโยคจะอยู่ด้วยกันในหนึ่ง full stop ได้ต้องมีคำเชื่อม หรือ เราสามารถเอาคำเชื่อมไปวางไว้ข้างหน้าก็ได้แล้วก็ตามด้วยประโยคที่หนึ่ง แล้วก็คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมาแล้วตามด้วยประโยคที่สองแล้วเป็น full stop สิ่งที่เราควรจะใส่ใจเป็นพิเศษอีกนิดนึงคือว่าโดยส่วนใหญ่แล้วประโยคที่มีคำเชื่อมประโยคนั้นจะกลายเป็นประโยคย่อยไม่ใช่ประโยคหลักนะนั้นครูบอกว่าไอ้ตรงนี้เป็นประโยคย่อยเพราะมันมีคำเชื่อมแต่ถ้าในขณะเดียวกันมันยกไปวางไว้ข้างหน้าไอ้ตัวนี้จะกลายเป็นประโยคย่อย อีกหนึ่งประโยคที่คุณครูไม่ได้ขีดจะเป็นประโยคหลักทันที งั้นนี่คือลักษณะของประโยคความรวมซึ่งจะเจอได้ในสองแพทเทิร์น
หายใจดังขนาดนี้
เพื่อนหายใจดังก็ด่าเพื่อน ไม่เป็นไรนะลูกเนาะ อาเบนเป็นหายใจทางผิวหนังนะลูกเนาะ อ่ะดูต่อ ครูเปลี่ยนนะ ในด้านของกรณีแรกเราสามารถออกข้อสอบได้ในเรื่องของ parallel นะจ๊ะลูก หนึ่งหนูสามารถใช้มันเชื่อม อะไรก็ได้เข้าด้วยกัน อาจจะเป็นประธานหรือเป็นกรรม เนาะเช่น ครูบอกว่าอันที่หนึ่ง and อันที่สองแบบนี้เป็นประธานละ ประธานมีสองตัวโดยอาศัยคุณคนนี้เป็นคำเชื่อม ถ้าลักษณะแบบนี้คือเชื่อมประธานให้กลายเป็นพหูพจน์ ข้อสอบออกได้ถ้าข้อหนึ่งเป็น adverb ข้อสองก็ต้องเป็น adverb ข้อหนึ่งเป็นคำนาม ข้อสองก็ต้องเป็นคำนาม แบบนี้เป็นกฎง่ายๆของ parallel ใช่ไหมลูกเนาะโครงสร้างที่มันต้องขนานกันหรือเท่ากัน ในขณะเดียวกันเราสามารถเชื่อมมากกว่าสองสิ่งได้ เราจะอาศัยคอมมาเข้ามาช่วยเชื่อม ไม่ว่าจะเป็นประธานหรือเป็นกรรมหนึ่งคอมมาสองคอมมาสามคำเชื่อมสี่นี่คือสิ่งที่อเมริกันทำโอเคไหมจ๊ะ แต่ปัจจุบันนี้เขามีการเสนอใหม่บอกว่า ถ้าหากแบบนี้หนึ่ง สอง สาม and สี่ถ้าเป็นไปได้เราใส่แบบนี้ดีไหม มันจะได้ไม่ คลุมเครือ เพราะบางครั้งเราขยายหลายอย่างได้ แต่หนูจะใส่หรือไม่ใส่ก็ไม่ผิดนะลูกตรงนี้ เช่นครูบอกว่า um, apple comma strawberry comma papaya comma and pineapple ข้างหน้า and หนูจะมีหรือไม่มีก็ได้ การที่เขาเสนอมาแบบนี้เพียงเพื่อแค่ว่าในบางกรณีอ่ะหนึ่งของเขาเป็นแบบนี้ แล้วสองของเขาอะเป็นสองอย่างรวมกัน เช่น ฉันจะเตรียมสิ่งต่อไปนี้ไปเข้าค่ายหนึ่งถุงมือสองขนมปังและแยม bread and jam สามโอเคไหมลูกเนาะงั้นถ้าเราไปตบ and เข้ามาอีกทีปุ๊บ มันจะเริ่มคลุมเครือแค่นั้นเอง นะประเด็นหลักของข้อสอบของโรงเรียนหนูก็มีเพียงแค่ว่า ถ้าหนูจะเชื่อมหลายตัว จงเอาคำเชื่อมไปไว้กับตัวสุดท้ายจบ อันนี้ใครๆก็รู้ ใช่ไหมเอาคำเชื่อมไปไว้กับตัวสุดท้ายจบ แต่ครูสอนเผื่อไว้อีกนิดนึง มันชอบออกข้อสอบ error ครูเปลี่ยนได้ไหมลูกนะสอนเผื่อคือแบบนี้จ้ะลูก ฉันอยากกลับบ้าน ครูมาสอนอะไรเนี่ย หนูอยากกลับบ้าน แม่หนูรออยู่ในวัดแล้วนะ <laughs> I want to go home อยากกลับบ้าน หนูกลับบ้านไปทำอะไรลูก ไปดูทีวีค่ะ To watch television and to sleep แล้วหนูก็จะหลับค่ะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในภาษาเขียน เรากำลัง parallel หนึ่ง สอง และสาม หนูจะมีอันนี้หรือไม่มีก็ได้ เหมือนที่ครูพูดตะกี้ ถ้าเป็นภาษาพูดเราจะใช้เป็นเพียงแค่ I want to go home comma watch television comma มีไม่มีก็ได้ and sleep แบบนี้ถือว่าถูกทั้งสองอันนะจ๊ะ แต่ถ้าเป็นแบบกรณีที่สามสีแดงนี้ผิดทันที I want to go home comma Watch television and to sleep เราเห็นแล้วว่ามันไม่ parallel กันจริงหรือไม่จริง ครูจะสอนเพียงแค่ว่า ถ้าหากหลาย ๆ อันที่เรามาต่อกันด้วยคำเชื่อมนะจ๊ะ ถ้าหนูคิดจะเขียน prep pro หนูต้องเขียนจนครบ ถ้าหนูไม่คิดจะเขียน หนูมีแค่อันข้างหน้าที่เดียวก็พอ แบบนี้หนูจะเจอกับข้อสอบ error error จะขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้สีดำของครูผิดทันทีจริงหรือไม่จริง ครูก็แก้ให้กลายเป็นคำว่า to watch ถ้าหากเขาเกิดไม่ขีดเส้นใต้ to watch เขาไปขีดตรงคำว่า to sleep sleep ผิดทันทีจริงหรือไม่จริง แล้วก็ต้องแก้ให้มันกลายเป็นเหมือนตรงนี้จริงหรือไม่จริง โอเคไหมจ๊ะ อันนี้เผื่อไว้เฉยๆ งั้นคำเชื่อมจะอยู่กับอันสุดท้ายเสมอ ถ้าหากมันมีบุพบทคิดจะเขียนจงเขียนให้ครบทุกอัน ถ้าไม่เขียนทิ้งไว้ที่อันข้างหน้าอันเดียวก็พอ อันนี้ผ่านได้ไหมจ๊ะ คำเชื่อมที่โรงเรียนก็จะสอนให้จำพวกนี้ก็คือใครนั่นเองลูก fanboy ของคุณครูเขาใช่ไหมลูกเนาะ fanboy เขาเติม s ไหมนะพวกนี้ก็เป็นคำเชื่อมได้หมดเลย หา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 ทำไมคุณครูหา fanboy ของนักเรียนไม่หน้าแรกเลยลูกอาเจอละเติม s ด้วย ในชีตของนักเรียนมีดูเองนะจ๊ะ for and nor but or so yet ใช่ไหมจ๊ะ พวกนี้เป็นคำเชื่อม ผ่านนะจ๊ะ เมื่อมาดูแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะมีความสัมพันธ์ของประโยคเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าเป็นในกรณีที่สอง ในกรณีที่สองที่เราพูดตะกี้ subject verb conjunction subject verb หรือ conjunction subject verb comma subject verb ถ้าหากเราจะแบ่งแบบนี้ ภาษาไทยเรียกว่ามันคือประโยคความรวม ความรวมเกิดจากการเอาเดียวมาบวกเดียวอยู่ในหนึ่ง full stop ดังนั้นเราก็เลยไปอธิบายย้อนกลับได้อีกว่าเรามีประโยคอีกประเภทหนึ่งเรียกว่าความเดียว ความเดียวประกอบด้วย subject หนึ่งชุด verb หนึ่งชุด ครูใช้คำว่าชุดนะ ครูใช้คำว่าชุด นั้น subject ของครูมีสองตัวก็ได้ไง Peter and Tom โอเคไหมลูกเนาะครูใช้คำว่าชุด subject กับ verb ชุดเดียว อันนี้ subject กับ verb สองชุด ถ้ามีชุดเดียวก็เป็นความเดียว ถ้ามีสองชุดก็เป็นความรวม มันเอามารวมกันเท่านั้นเองนะหนึ่ง สอง อันที่สามคือความซ้อน ความซ้อน หนูจะเจอ subject verb object สีแดงเป็นประโยคหลัก หนูจะเจอสีน้ำเงินมาขยาย อุ๊ยตะกี้ในคาบเราเพิ่งเรียนไปแบบนี้จริงหรือไม่จริง ไอ้แปะวางหลังประธานกับแปะวางหลังกรรมส่วนใหญ่ท็อปฮิตที่เราเจอคือเรื่องของอะไรจ๊ะ ดังนั้น relative clause คือประโยคความซ้อน โอเคไหมลูก ซ้อนขึ้นมาเพื่อขยายประธานในประโยคหลัก หรือซ้อนขึ้นมาเพื่อขยายกรรมของประโยคหลัก ครูไม่แน่ใจว่าข้อสอบจะให้ออกมาหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วให้หนูบอกว่านี่คือประโยคความอะไรหรือเปล่า เพราะในแบบฝึกหัดมันมีโอเคไหมเพราะในแบบฝึกหัดมันมีนะจ๊ะดังนั้นเนี่ยให้แยกประโยคหนึ่งจับ subject verb ก่อนแล้วเช็คว่ามีกี่ชุด เนาะ ถ้ามันเป็นรวมมันแยกกันอิสระแล้วมี conjunction มี conjunction ถ้ามันเป็นซ้อนไอประโยคย่อยจะแปะอยู่หลังประธานหรือแปะอยู่หลังกรรม โอเคแบบนี้ก็จะแยกแล้วได้คะแนนละ เดี๋ยวรอเพื่อนจะแป๊บนึงนะจ๊ะ พอได้สามตัวนี้ปุ๊บปะลูกอะไรก็ตามที่ประกอบจาก สองอันขึ้นไปในแต่ละข้อรวมกันจะกลายเป็น compound complex โอเคไหมจ๊ะเนาะงั้นถ้าได้ concept ของหลักมาก่อนคือเบอร์หนึ่งเบอร์สองและเบอร์สามถ้าหากมันประกอบมากกว่าสองข้อนี้รวมกันมันจะกลายเป็น compound complex เนาะจำแบบนี้ง่ายกว่าไปนั่งท่องว่าคำเชื่อมตัวไหนเป็น compound คำเชื่อมตัวไหนจะกลายเป็น compound complex นะ เดี๋ยวลองกลับไปทำชีตตัวเองดูแล้วตัวเองจะเห็นภาพชัดขึ้นเอา concept พวกนี้ไป develop ครูขออธิบายตรงนี้ต่อ จากสามอันพื้นฐานซึ่งเรายังไม่พูดถึง compound complex มันก็สามารถไปอธิบายเรื่องของ clause ต่อได้ ลบนะ คำว่า clause เนี่ย มีความหมายแปลว่าประโยค ส่วนใหญ่หนูมักจะเจอประโยคหลักคือ main clause อีกหนึ่งประโยคมาเสริมใช้เรียกประโยคย่อยเราเรียกว่า subordinate clause เพราะเห็นในชีตของเรามีการพูดเรื่องของ clause เกิดขึ้น พอเป็นแบบนี้ข้อสอบอาจจะให้หนูเขียนก็ได้ว่าประโยคไหนเป็น main clause ประโยคไหนเป็น subordinate clause เนาะ
ครับผม
ประโยคที่มีคำเชื่อมจะกลายเป็นประโยคย่อยทันทีนะจ๊ะลูกเนาะเช่น I know the man ฉันรู้จักคนผู้ชาย who lives here ซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่แว็บได้คุณพ่อมาแล้วใช่ไหมลูกแล้วเดี๋ยวค่อยตามไปดูนะฉันรู้จักคนผู้ชายผู้ซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่นี่คือ relative ไปขยาย object ใช่หรือไม่ใช่ทีนี้ object ของเราเป็นคำนาม object เป็นคำนาม relative ไปขยายคำนามตรงนี้สิ่งที่ไปขยายคำนามเราเรียกว่า adjective adjective มันมาเป็นประโยคมันจึงยังคงเป็น clause เมื่อใดก็ตามที่เราพูดถึง adjective clause มันคือตัวเดียวกันกับอันนี้นั่นแหละคือ relative clause การเรียกว่า relative เป็นการเรียกตามชื่อการเรียกว่า adjective clause เป็นการเรียกตามหน้าที่ชื่อแซมทำหน้าที่เป็นครูชื่อ relative ทำหน้าที่ไปขยายคำนามนะอาจจะใช้เวลากันนี้นิดนึงเพราะว่า if clause ของอาจารย์ฝรั่งนั้นง่ายสรุปปุ๊บก็คงไม่น่ามีอะไรมากไปกว่าสองนาที แต่ของคนไทยเนี่ยครูพยายามเรียบเรียงสองชีตเขาให้ให้มาอยู่ในอันเดียวกันแล้วให้เราเข้าใจ